ก็ทีมงานจันเอกครับ เหลืองขาว วันที่31ก็ไปลุ้น เข็มขัดเวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยที่โรงเรียนบ้านกระสังนะครับ31 มกราคมนะครับ ทางฝั่ง พระแก้วสังขะครับภูผาฉิงกับแสนเข้มครับ แล้วก็รายการบดีวันที่29 มกราคมที่วัดบ้านเสียวนะครับ ปีนี้จัดใหญ่ครับ วัดบ้านเสียวครับ ดูครับบนเวทีโอ้ยโอ้ยโอ้ย มีช็อตเสียวๆครับ มาลื่น ลื่นครับ3 ยกครับ แข้งขวาครับ เอามา จะต่อยคอมครับ โดนหัก ท่านผอ.สุรพลราชธานียังอยู่นะ ยังอยู่ โอ้ยโอ้โหมาเหลี่ยมนี้ครับ หมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปครับ ซุปเปอร์แบงค์ราชานนท์กับหยกดำอวัฒนาหยกดำแจ้งมาที่ 3,000 นะครับ แล้วก็พี่สันติมายัง 2,500 มายัง เอาครบแล้วลงตัวเท่าไหร่ตัวเลขกลมๆฮะ 80,000 ครับโอ้ สัตวัฒน์มีเท่าไหร่ให้มาแจ้งนะครับตอนนี้ตะวันฉายอยากทราบยอดครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นซุปเปอร์อาร์มกับเพชรศรีนินนะครับ แล้วก็มาตะวันฉายสัตวัฒน์ นี่ตามนี้ ครับ ครับ โอ้ คู่ซุปเปอร์อาร์มกับเพชรศรีนินตัวเลขกลมๆ 80,000โอ้นี่คือเสน่ห์ของเทศกาลงานหอมแดงขุนคำปี 68 ครับ ครั้งที่ 38 ขอบคุณประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับท่านนายกรักชาติฤทธิ์เดช นายกจาก ลูกสูงครับยก 2 ครับ เอาอีกแล้วครับโอ้ สูงสูงยาวๆครับ ทางด้านของ ศิลาชัยครับ น้ำเงินนี่เป็นประเภท เบียดกันครับ โอ้ โดนหมัดนี่หน้าแดงครับโดนหมัดครับ อ้าวนี่ครับ หมัดไปแล้วครับ เสือขาว ดูครับกองเชียร์อักษรไฟเตอร์วันนี้มากันเยอะครับ โอ้ย ซึมครับ ยังซึมอยู่นะครับ โอ้โดนตัดลำตัวครับหมัดโอ้ ถ้าแบบนี้นอนครับ โอ้นี่ครับ โดนปังปังครับสุดท้ายครับ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ทิ้งตัวเลยครับ จบยกสองครับชูไปที่ทางด้านของเสือขาว